แหม่มบ๊อบจ๊อบแจ๊บ
มาหัดทำอาหารที่ยิ่งกินยิ่งผอมและก็สุขภาพดีกันค่ะ เมนูนี้เป็นแพนเค้กไร้แป้ง เราปั่นข้าวโอ๊ตไข่นมเสร็จแล้ว เดี๋ยวส่งต่อไปให้ป่าบ๊อบนำไปทอดในกระทะต่อไปค่ะ
แม่ดูแบบอาหารมีความสุขมากเลยแม่ล้านลา มีอาหารสุขภาพร่างกายมันรักร่างกายมันไง
ใช่ใช่
แล้วเรื่องความรักเราล่ะ
เรื่องความรักตอนนี้ยังโสดค่ะพี่ แต่มุมมองความรักของหนูว่ามันเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อก่อนหนูอะไร ผู้ชายเร็วกว่าหมาไง
ชื่อหนังสือเปล่านั่นน่ะ
เออ ก็ใช่ไงพี่
แล้วผู้ชายร้อนเลยอยู่ไม่ได้
แล้วคือหนูก็เป็นคนแบบไม่เชื่อว่าความรักดีๆอะมีอยู่จริง ในที่ผ่านมาตลอด 20 ปีของหนูเลยนะ
อืมอืม
แล้วหนูก็มาเขียนหนังสือเรื่องนี้อีก พอเราเขียนหนังสืออะพี่เราก็ต้องเชื่อในสิ่งที่เราเขียนถูกไหมแล้วหนูก็ต้องพูดอะเวลาไปไหนหนูก็ต้องพูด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 แล้วหนูก็ต้องแบบผู้ชายเร็วกว่าหมาผู้ชายเร็วกว่าหมาอย่างเงี้ยตลอด
อืม เออเออ
การที่หนูอะพูดอย่างนี้ออกไปอะแรงสั่นสะเทือนมันส่งไปถึงแบบ จักรวาลนะคะพี่ แล้วทุกอย่างก็จะส่งผู้ชายอย่างนั้นอะมาให้หนู หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยมันเหมือนหนังที่เปลี่ยนตัวแสดงอะแต่มันคือเรื่องเดิม
เรื่องเดิม
จบแบบเดิม จะรวยจนจะมีชื่อเสียงหล่อไม่หล่อจะอะไร ยังไงก็ตามภาษาเลือกคนธรรมดา มันก็เป็นอย่างเดิมเพราะหนูอะดึงดูดคนเหล่านั้นเข้ามารู้ป่ะไปเข้าคลาสครูอ้อย
อืม แล้วเป็นไงครูอ้อยเปลี่ยนอะไรแล้วมั่ง
คือหนูก็แบบหนูก็
เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้
เอาพี่กระทะร้อนหรือยังอะ
เดี๋ยวผมยืนฝั่งนี้นะฟัง
มาเรามาเราย้าย
โอเคโอเคเอามาเล่าต่อเล่าต่อ
เราไปเรียนคอร์สครูอ้อย
ครูหนูก็ไปเรียนคอร์สครูอ้อย ก็ไปได้เห็นตัวเองในวัยเด็ก
อืม
ว่าอ๋อในบ้านยังไงยังไงยังไง เราไปแก้ปมกับพ่อแม่ไปเข้าใจพ่อแม่แล้วเราก็รู้ว่าหุยเรามีความรักที่แท้จริงนี่ คนรักเราจริงๆมีนี่
อืม
คือพ่อกับแม่ของเรานี่เออหนูก็ได้รับความรักกับท่วมท้นเลย
อืม
แล้วปรากฏหนูก็กลับไปรักพ่อแม่ตัวเองแบบเท่าทวีคูณ
อืม
แล้วหนูก็บอกกับตัวเองแล้วรู้ตัวเองเลยว่า เราเหมาะสมกับความรักที่ดีๆ
อืม
เราจะไม่ให้ใครมาทำร้ายเราอีกแล้วตอนนี้ก็คือแบบว่า
อืม ลันลา
เออ ผู้ชายเป็นไงก็ช่างเขาไม่ด่าเขาโอเค จงเป็นสุขเป็นสุขเธอ
<laughs> ตอนนี้เราบอกเราเลยว่าเราเหมาะสมกับสิ่งที่ดีๆที่สุด
สิ่งที่ดีที่สุดเสมอ
ขอบคุณครับ
จริงจริงจริง
ขอบคุณครับแบบผัวพี่เอาไหมแบบผัวพี่เอาไหมแบบผัว
ฝ่ายผู้ชายฝ่ายผู้ชาย
ฮะ
พี่ก็ได้นะ
ดีน่ารักจะตายเห็นไหมเนี่ย
ดีนะ
โอ้โห
เฮ้ย bobby มหัศจรรย์เป็นแผ่นแป้งแล้ว
เออ มันก็เป็นแพนเค้ก
โอ้พระเจ้า
แต่ถึงว่าตอนนี้หนูยังไม่มีแฟนแต่หนูก็มีความหวังนะ แต่หนูก็มีความเชื่อ
ยังมีหวังไหมมีหวังไหม
เฮ้ย หนูรู้เลยหนูต้องมีผัว หนูรู้ตัวเองเลย จริง ๆ แล้วผัวหนูต้องดีด้วย
เออ
ตอนนี้นะทุกคนพยายามแบบว่าคิดหน้าผัวหนูกันใหญ่เลยอะว่ายังไง หนูก็แบบว่าเดี๋ยวใจเย็นเรารู้เลยว่าคิดแล้วแล้วเดี๋ยวต้องได้อะ
เออ
แต่ตอนนี้เรากำลังแบบ happy กับความโสดอยู่อะเดี๋ยวขออีกสักนิดอีกสักนิดนึง
เออเออ เออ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 
เดี๋ยวพอคิดปั๊บเดี๋ยวมาเลยเออเดี๋ยวลองอัดไว้ก่อน
มา
เออเนื้อคู่ดิฉัน
แต่ถ้ามาแล้ว welcome ใช่ไหม
โอ้ welcome welcome to Thailand wait for me forever
welcome มี ภาพถึงลูกไหม
ลูกเหรอ
เออ
ครูอ้อยบอกหนูจะมีลูก
จริงเหรอ
หนูก็ไม่รู้หนูก็ถามครูอย่างเงี้ยว่าจริงเหรอ หนูบอกเนี่ยนะหนู40เนี่ยนะมีลูกหนู
แต่แม่เป็นไปได้
จริงเหรอพี่เอานี่อีกคนละ
เออ
ว่าฟิตบอกว่าฟิตแม่ฟิต
เพราะว่า ใช่แม่หนึ่งฟิตสองทุกอย่างที่แม่กำลังทำ
อะไรคือฟิต
มันสามารถเลี้ยงดูอีกตั้งหลายชีวิตได้
ร่างกายร่างกาย
อ๋อ ร่างกายฟิตฟิต
เออ
ทุกส่วนอะพูดเลยตรงเนี้ยแล้วก็นอกเหนือจากว่าความรักในเรื่องทัศนคติความรักหนูเปลี่ยนไปอะหนูอะยังมีนิสัยที่ดีขึ้นด้วย
เออเออ พี่อ้อยสอนให้หนุ่มเห็นอะไรรู้ไหม ให้หนุ่มมั่นใจว่าในตอนเด็กอ่ะหนุ่มมีความมั่นใจอันหนึ่งเป็นแรงคิดบวกอันหนึ่งที่เห็นตัวเองมาตลอดว่าตัวเองจะอยู่ในทีวี
พี่
พี่อ้อยเป็นคนชี้ให้เห็น
หนูอ่ะก็เห็นตัวเองตอนเด็กว่าหนูอยู่ในทีวี
เห็นไหม
คือด้วยเรื่องนี้ค่ะหนูอ่ะรู้ทำแบบว่าด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่หนูไม่รู้ว่ามันคือเรื่องอะไร
คืออะไร
แต่หนูอ่ะเห็นตัวเองว่าฉันเนี่ยจะต้องอยู่ในทีวี
ต้องอยู่ในนั้น
แล้วหนูจะพูดยังไงหนูเห็นแม้กระทั่งว่าหนูจะมีหนังสือแล้วก็เป็นหนังสือขายดีโต๊ะเขียนหนังสือ
แล้วมันเกิดขึ้นจริง
เพราะหนูเห็นภาพมัน
เออ
ก็เนี่ยหนูก็เลยแบบว่าชะลอการเห็นภาพผัวหนูก่อนเพราะว่าหนูคิดว่า หนูต้องแบบได้แน่นอนอ่ะที่หนูเป็นอ่ะตอนนั้นนะก่อนหน้านี้หนูก็จะส่งแรงสั่นสะเทือนไปหาเหล่าผู้ชายเหล่านั้นอ่ะทั้งที่หนูไม่ชอบหรอกนะแต่ว่าหนูก็จะดึงดูดเขาเข้ามา
แต่ อืม
เพราะหนูว่าพูดตลอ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 ดมันก็จะได้สิ่งนั้น
อืม
คือพูดยังไงคิดยังไงคุณจะได้สิ่งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตอยากคิดดีอยากมีอะไรดีๆคุณต้องคิดเรื่องดี
อ่า
อืม
จริงๆ
positive thinking
ใช
ใช่
่
ใช่ไหม
แ
ใช่
คิดในบวก
ล้วอีกอย่างนะพี่หนูแบบคือสิ่งที่หนูได้คืออะไรรู้ป่ะหนูว่าได้พลังบวกในชีวิตน่ะทั้งวันเพราะหนูเป็นคนแบบเราก็ทำงานเดียวใช่ป่ะแล้วเวลาที่หนูอยู่ส่วนตัวที่สุดคืออยู่ในส้วมหนูก็จะนั่งแบบ เฮ้อ เมื่อก่อนหนูก็จะแบบเฮ้ยก้มหน้าอย่าทักกูอย่าทักกูอย่าทักกู เพราะว่าขี้เกียจแบบฮ่าค่ะเลยอย่าทักอย่าทักอย่าทักโอเคเอาพูดเท่าที่จำเป็นเพราะว่าเดี๋ยวจะเหนื่อยนั่นนี่แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะ
เออ
พอหนูอะส่งพลังบวกออกไปอะคือยิ้มแย้มฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะหนูจะได้รับพลังนั้นกลับมา
คนแบบนั้นจะเข้ามาทักเรา
ใช่ เราส่งรอยยิ้มไปคือไม่ต้องคาดหวังนะว่าเขาจะต้องยิ้มกับเราแต่รู้ไหมว่า 100% อะของหนูนะ
ได้กลับมา
ใช่
อืม
ไม่รู้จักหรอกจะรู้จักว่าเขายิ้มเจอคนทำสะอาดห้องน้ำสะอาดมากเลยนะคะ
เอ อ
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
คือพูดอะไรก็ได้แต่ให้มันเป็นเรื่องดีแล้วหนูก็จะแบบมีความสุขหล่อเลี้ยงตัวเองอะ ได้ทั้งวัน
นี่แหละ นี่แหละเอาไปใช้ได้เลยเอาไปใช้ชีวิตได้เลยคุณผู้ชม
แล้วตอนเนี้ยแบบ พอเปลี่ยนเรื่องแบบว่าความคิดเลยนะหนูก็หันมานั่งสมาธิตอนเช้า
ทำได้ไหม
มีนั่งสมาธิเป็นไปได้จากที่เราอะเดินทางไปนู่นไปนี่นั่นนะหนูตอนนี้สนุกกับการเดินทางเข้ามาในตัวเอง
อืม
เราก็แบบเริ่มนั่งแบบ10 นาทีก่อน
เออ
แล้วก็แบบเฮ้ยมีเวลาอีกก็จะลองเดินจงกรมนะ
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยระหว่างรอลิฟต์เราก็แบบว่า ยก ย่อ จากที่เมื่อก่อนต้องกดดูโทรศัพท์ว่างปุ๊บต้องกดโทรศัพท์แต่เดี๋ยวนี้นะคือถ้าสมมติว่าเวลานั่งรอเราก็จะแบบหายใจ
เออเออเออ อืมอืม
มีสมาธิอะไร
เลิกค่ะ
จากผู้หญิงที่คล่องตัวปรูดปราดวันนี้หันมาสนใจทำสมาธิค่ะ ถ้าคุณผู้ชมพอมีเวลาก็ลองทำดูบ้างนะคะ ห่างจากมือถือห่างจากสมาร์ทโฟนห่างจากแท็บเล็ตบ้าง แล้วก็หันมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองค่ะทำอะไรอยู่ก็มีสติอยู่ตรงหน้ากับงานที่ทำอย่างตอนนี้อยู่กับแพนเค้กก็มีสติในการทำแพนเค้กค่ะ นี่ป๋าทอดเสร็จแล้วด้วยอุ้ยได้หลายแผ่นเชียว ตอนนี้ถึงเวลาของการทำซอสช็อกโกแลตเพื่อจะราดลงไป
ก็เลยเราจะทำช็อกโกแลตซอสนะคะเราก็ง่ายๆค่ะใช้แบบโปรตีนช็อกโกแลตนะคะคุณก็จะใช้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่สะดวกนะคะ
ได้เวใช่ไหมเว
เวย์โปรตีนนะคะเพราะว่ามันจะเป็นแบบมันจะมีรสหวานนิดๆแต่มันจะไม่อ้วนนะคะแล้วหนูก็เพิ่มไอเนี่ยค่ะไอคาคาว
อืม หนูเป็นคนชอบความเข้มข้น
ใช่หนูก็ใส่ลงไปอีกสักนิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้ผงช็อกโกแลตหนูเพียวๆนะเพียว
ใช่ผงคาคาวใช่ค่ะแล้วเวลาทำอะค่ะเราก็แค่ใส่น้ำมันลงไปอะค่ะเพราะพวกนี้มันสามารถได้ละลายในน้ำได้เลยเราต้องการความหนืดให้มันเป็นช็อกโกแลตซอสเหนียว
ๆอ้าว
ก็จะ
เหนียว
ไม่ต้องเวฟไม่ต้องอะไร
เป็น
ไม่ต้องค่ะ
เลยนะ
เห็นแม่แบบ มีเวลาทำกับข้าวด้วยเราเห็นเที่ยวบ่อยเลย
เนี่ย ใช่
เออจัดเวลายังไง
เป็นความตั้งใจของหนูค่ะที่หนูจะต้องเดินทางทุกเดือน
บริการเงินยังไงเพราะว่าเราเห็นแบบใช้
บริการบริหาร
บริหาร
ทั้งสองอย่าง
เออเออบริการตัวเองยังไงคะ
บริการ บริการตัวเอง
บริการเพราะว่า
ก็คือว่า
เราใช้ต้องใช้ตังค์เยอะมาก
คือหนูมีนโยบายในชีวิตเลยค่ะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะอย่าเพิ่งตายเพราะว่าเราจะต้องเดินทางอีกหลายที่ค่ะเราก็รู้จักวิธีการหาเงินของเราใช่ไหมคะมันมาจากหลายทางเนี้ยพอมาได้ปุ๊บเราก็รู้ว่าเราจะต้องเอาเงินอะไปบริหารหรือว่าให้มันงอกเงยยังไงคือเอาเงินไป
อ่า อืม
อืม
ทำงานยังไง
อืม
ซื้อหุ้นซื้อทองอสังหาริมทรัพย์ ประกัน
กระเป๋า
อ๋อ
กระเป๋านาฬิกา
อะไรที่มันมีมูลค่าในอนาคตใช่ไหม
ใช่ใช่ แล้วที่หนูสนใจด้วยนะคะคือไอ้พวกของ luxury เนี่ยขอให้ซื้อเป็นแหล่งอันสุดท้ายบางคนบอกโอ้พอได้ยินอย่างนี้นะเห็นไหมล่ะคุณกะละแมก็บอกให้ซื้อกระเป๋าซื้อเลยเดี๋ยวนะคะคุณเงินอื่นเก็บหรือยังคะคุณหนูก็บริหารเงินเก็บไว้เป็นส่วนๆแล้วก็ นี่คือเงินไว้ลงทุนอ่ะเงินไว้ใช้จ่ายเดินทางท่องเที่ยวอีกอันหนึ่งก็เงินไว้บริจาคใช่
จัดเงินจัดทุกสรรปันเหมือนผัวพี่นะคะผัวพี่ก็
ถูก ค่ะ
ผมบอกไปนะ
ปันเงิน อันนี้เที่ยวเล้า
เฮ้ย
อันนี้ซื้อของซื้อของนี่ไม่อยากจะพูดเลยแม่
ฮ่าฮ่า ซื้ออะไรซื้ออะไร
ซื้อทุกอย่างรูปที่แม่เห็นตั้งแต่หน้าบ้านมา
อ๋อนี่คือผัวพี่
รถก็ซื้อจักรยานเก่าเก่านะ
แล้วมันใช้ได้ไหม
ซื้อใช้ไม่ได้เลยต้องเอามาทำใหม่
อ่ะแม่มอ่ะ
ทำไม
แม่มชอบเดินผ่าน ATM ก็กดอยู่นั่นแหละ
กด ATM
อันนี้ก็ใช้เงินใช่ป่ะ
จะพูดทำไมจะพูดทำไม
พี่ทำไมอ่ะเปิดไปไหนพี่ก็ต้องกด
ว่า
ATM เหรอ ทำไมอ่ะ
พี่หลงไหล
<laughs> แม่เป็นโรคจิตชอบกด ATM
พี่หลงไหลในตู้
ไม่
ATM
เจอปุ๊บพี่ต้องกดเงี้ยเหรอ
พี่กดพี่อยากรู้ว่าตู้นี้มีเงินใหม่เปล่า
กด
เฮ้ย
แหม่มก็จะชอบกดทุกจังหวัดเลยอ่ะ
เหรอ
รู้ไหมก็เสียตังค์เท่าไหร่อ่ะเออ
เออใช่มันต่างจังหวัดมันต้องเสียค่าธรรมเนียมไง
ใช่ทุกครั้งก็กดก็เสียก็กดแบบ
โลกนี้ไม่เคยได้ยินชอบกด ATM
500
เหรอ
600 500 อย่าแค่ดูแบงก์ออกมา
เหรอ
นี่แกจะพูดทำไมนักหนาเนี่ยพูดซ้ำซ้ำซ้ำไม่เห็นดูเลย
ฮะอยากจะให้ฟัง ฮะ
เอาอะไรเอาพี่ไม่ทะเลาะกันสิ
บางทีการทะเลาะกันต่อหน้าแขกเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องสมควรถูกไหมคะ แหม่มบ๊อบมาเคลียร์กันให้จบดีกว่าค่ะ
โอ้ อะไร
ไม่ไว้หน้ากันบ้างเลย
ทำไมอ่ะ
มาทะเลาะมาเคลียร์อะไรกันต่อหน้าแขกรับเชิญเราก็ฉันเปลี่ยนแล้วไงเมื่อวานนี้เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนนิสัยเหรอ
ไม่ใช่ เปลี่ยนมาใช้บัญชีที่กดธนาคารไหนก็ไม่เสียตังค์
และค่าโอนเงินน่ะ
ค่าอะไรก็ไม่เสียทั้งนั้นแหละนี่ไม่เสียค่าธรรมเนียมรายปีด้วยนะ
โอเค
ฉลาดไหม
ฉลาดมาก
ระหว่างที่ mambob กำลังเคลียร์กันอยู่นั้นกะละแมก็ทำซอสช็อกโกแลตเสร็จแล้ว แล้วก็ราดบนแพนเค้กอย่างสวยงาม น่ากิน สาวแม่จัดการแพนเค้กออกมาได้อย่างสวยงามน่าหม่ำส่วน mambob เนี่ยก็น่าจะเคลียร์จบอย่างสวยงามเช่นเดียวกันใช่ไหม
โอเค
ไม่ทะเลาะกันแล้วนะ
ไม่ทะเลาะแล้ว
แม่ เรียบร้อยแล้วจ้าไม่ทะเลาะกันแล้วจ้า
อย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ขึ้นดีขึ้น
โอเคที่รักโอเค
นี่ไงเดี๋ยวมาชวนนั่งตรงนี้ดีกว่า
พี่ออฟคะพี่
พี่เป็นไบโพล่า
อ๋อค่ะพี่ดีกันแล้วนะคะโอเคหนูก็นึกว่าหนูต้องกินแพนเค้กคนเดียวหนูตกใจมากเลย
เอาไป เรายกมากินที่นู่นไหมเราจะได้เมา
ไม่
ได้ค่ะได้ค่ะ
กันนิดนึงนะเอามา
ได้ค่ะ
ตรงกล่องข้าวเธอนี่แหละกล่องข้าวน้อยค่ะแม่อยากฟังไหมอยากฟังไหมผัวพี่เล่าเรื่องนี้สนุกมาก
กล่องข้าวหน่อยค่ะแม่เหรอ
bobby กล่องข้าวน้อยค่ะแม่ที่พี่ดูเล่าให้ฟังเรื่องมันมีอยู่ว่า
มีแม่กับลูก
เห็นไหมมาถูกทางแล้วไงอีกแล้วไงอีก
เออ
ฆ่าตัวเองตายเหรอ
นี่เห็นไหมคะ
ลูกฆ่าตัวตายเอาจบแล้วเหรอ
ใช่ไหม
อย่าให้ป่าบ๊อบเล่าเรื่องอะไรเลยค่ะเพี้ยนกันหมดพอดีเรามามุ่งมั่นกับการหม่ำอาหารที่อยู่ตรงหน้ากันดีกว่าเนาะ
ถูกค่ะ
พี่คิดมาตลอดว่าแม่เนี่ยเอ๊ะมันเอาอะไรใส่วิปครีมที่ไหนนะ
มันก็เป็นแผนข้างของนะ
เป็นแพนเค้กอ่ะ
เออใช่ ฉันชอบตรงครีมนี่แหละฉันชอบตรงครีม
ได้ มันมหัศจรรย์ที่จะโกมาทำแพนเค้กได้
ทำให้เออ
ใช่ใช่ แล้วพี่ก็ใช้โยเกิร์ตแทนวิปครีมได้
วิปครีมได้
ครับ
ใช่ค่ะก็เป็นการลดความอยากกินขนมได้
แม่ชอบไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุดตั้งแต่ไปมา
อืม
โอ้โห ตอบยากมากเลยอันเนี้ยแต่หนูเป็นคนชอบเที่ยวอารยธรรมวัฒนธรรมธรรมชาติ
รู้ไหมแม่ตอนผมเที่ยวกับแม่มัน ไม่ได้เป็นแบบนี้
เอาทำไมพี่ไปไหนอ่ะ
มีครั้งหนึ่ง
อ่ะ
เราเพิ่งแต่งงานไปฮันนีมูนใช่ไหม
อืมอืมอืม
เล่าอีกแล้วเรื่องนี้เล่าอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไม ผมจองไป มิวนิก
อืม
แฟรงก์เฟิร์ต
อ่า
มิลานเวนิสซาลซ์เบิร์กแบบนี้
อืมอืม อ๋อ ทั่วยุโรปเลย
ใช่เพราะว่าเรา backpack ใช่ไหมได้ออกกำลังกาย backpack
อ๋อพี่ backpack เออเออเออแบกเป้ไป
เพิ่งรู้จักแมม
อืมอืม
เช็คอินโรงแรมแรกเลย
คิดว่า เมีย backpack
ฮะเป็นลุยลุย แล้วเป็นไงอ่ะ
ทะเลาะกันเกือบจะเลิกกันวันนั้นนะ
<laughs>
คิดดูเคยไปเที่ยวจนเกือบเลิกกันมาแล้วช่วงหน้ามาเมาส์ต่อนะคะป๋าที่สำคัญมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์ให้กะละแมด้วยจะเป็นอะไรช่วงหน้าห้ามพลาดนะ
แหม่มบ๊อบ Jab.